สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันประเด็นที่น่าสนใจก็คือ เรื่องของการที่ชายผู้น่าสังเวชเนี่ยให้ทนายความไปยื่นฟ้อง นะครับหลายท่านหลายคนหลายกรณีกล่าวหาว่าไปหมิ่นประมาท นะครับโดยไปยื่นที่ปอท.นะครับซึ่งปอท.ก็รับผิดชอบเรื่องของเกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์นะครับซึ่งจะดูแลพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์เป็นหลักนะครับซึ่งมีการปรับปรุง2ครั้งตามพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับของไทยมีการทำมาปรับปรุงมาตามสถานการณ์เนี่ย2ครั้งหลังจากที่โซเชียลมีเดียเข้ามามีอิทธิพล นะครับ ในประเด็นนี้น่าสนใจครับเพราะว่ามีการ คือปกติเนี่ยมีการแจ้งความดารานักแสดงนะครับมีการแจ้งความอาจารย์ มีความแจ้งความดำเนินคดีกับนักปราศัย แต่คราวนี้เนี่ยมีการไปแจ้งความดำเนินคดีกับดร.อาทิตย์อุทัยรัตน์นะครับ ไปเอาผิดกับอธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตซึ่งคนส่วนใหญ่มองเลยนะครับว่าท่านเป็นคนดี เป็นถึงประธานรัฐสภาเป็นรัฐมนตรีหลายสมัยเราเป็นที่เคารพนับถือ ของ คนส่วนใหญ่เลยนะครับ ภาพนี้ก็เลยถูกมองอีกมุมหนึ่งอีกมิติหนึ่งว่าเอ๊ะ คนหนีคดี ผู้ต้องหาหนีคดีเนี่ยจะไปเอาผิดคนอื่นได้หรือไม่ นะครับซึ่งก็เป็นประเด็นน่าสนใจนะครับเป็นประเด็นน่าสนใจว่าเอาผิดได้ไหมทำไมกฎหมายไทยเปิดช่องโหว่อย่างนั้น นะครับในขณะที่พรรคเผาเมืองเนี่ยก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ สามารถทำได้เพราะว่าเป็นสิทธิพื้นฐานทางเป็นสิทธิพื้นฐานนะครับที่สามารถดำเนินการได้ นะครับแล้วก็ ในส่วนของทนายความนะครับบอกอย่างนั้นแต่ในส่วนของโฆษก เผาเมืองก็บอกว่ากรณีดังกล่าวนอกจากจะสามารถทำได้แล้วนะครับบอกว่าสาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะถูกกลั่นแกล้ง นะครับถูกกลั่นแกล้งก็เลยจำเป็นจะต้องมีการแจ้งความเอาผิดนะฮะที่หนีหมายจับไม่ใช่อะไรหรอก เพราะถูกกลั่นแกล้งถูกใส่ร้ายป้ายสีก็เลยหนีนะครับ ก็เป็นวาทกรรมนะฮะเชิงการเมืองที่เขาเรียกว่าให้พ้นผิด นะครับ ซึ่งหากดูตามข้อเท็จจริงในข้อตอบโต้ในกรณีดังกล่าวนะครับ เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจครับ ว่าข้อแรกก็คือว่าถ้าเป็นสิทธิพื้นฐานอย่างที่ว่าเนี่ย ผมตรวจสอบ ต้องใช้คำว่าตรวจสอบนะครับ ไปดู Facebook ของดร.อาทิตย์อุไรรัตน์แล้วก็ไปดูข้อกล่าวหา นะครับที่ชายผู้น่าสังเวชกล่าวหาดร.อาทิตย์อุไรรัตน์นั้น ปรากฏว่าไม่มีข้อความใดระบุชื่อสกุลครับ ว่าเป็นบุคคลใด เป็นผู้กระทำความผิดเขียนชัดๆเฉพาะกลุ่ม ไม่ได้ระบุนามสกุลด้วยซ้ำไป ว่าเป็นใครอยู่อะไร นะครับซึ่งตามกฎหมายแล้วเอาผิดเขาไม่ได้ครับ เอาผิดไม่ได้หมายความว่าไง การที่จะหมิ่นประมาทนั้นต้องระบุชัดเจนระบุเจตนาชัดเจนแล้วก็ตัวหนังสือต้องชัดครับว่าเป็นบุคคลนั้น นะครับสมมติผมชื่อเทิดศักดิ์ไปบอกว่าเทิดศักดิ์เทิดศักดิ์อย่างเดียวโดยไม่ระบุนามสกุลแล้วไปเอาผิดไม่ได้นะครับมาผิดประมาทผมโดยไม่มีนามสกุล ถือว่าไม่ครบองค์ประกอบความผิดครับนะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็มีปฏิกิริยาจากคุณสุริยะสายคตศิลาก็ตั้งคำถามนะครับว่าเอ๊ะคนหนีคดี นะครับ มาเอาผิดคนอื่นได้ยังไงนะครับในคดีดังกล่าวเนี่ยในระยะแรกเนี่ย มีผู้พิพากษานะครับ ก็รับเรื่องไปฟ้องร้องหลายคดีโดยเฉพาะแรกๆในยุคปี 2549 ในกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเนี่ย ถูกฟ้องร้องในคดีหมิ่นประมาทครับ และตอนยุคหลังๆเนี่ยคดียกฟ้องหมดเลย คดียกฟ้องเพราะอะไรฮะ ยกฟ้องเพราะศาลครับ ศาลไต่สวนให้ ทนายสุวัฒน์อภัยพักษ์ ให้ขอตรวจสอบลายเซ็น บอกว่าลายเซ็นเนี่ยไม่ใช่ลายเซ็นจริงและขอให้ผู้ร้องมาเซ็นลายเซ็น ต่อหน้าศาลนะครับปรากฏว่าผู้ร้องหรือผู้กล่าวหาเนี่ยไม่สามารถที่จะ มา ลงลายเซ็นได้ศาลก็ไม่รับคำร้องคดีต่างๆที่พันธมิตรถูกฟ้องก็ถูกยกฟ้องยกฟ้องยกฟ้องจนหมดแต่ยังคงค้างคดีเดิม ที่บางส่วนเนี่ยที่ศาลยังไม่รู้ตัวนะครับมันเป็นช่องโหว่ของกฎหมายในตอนระยะแรกแต่ตอนระยะหลังเนี่ย ศาล ไม่รับร้องเลยนะครับไม่รับคำร้องเลยถือว่าเป็นผู้ต้องหาหนีคดีและที่สำคัญก็คือว่า ให้มาดำเนินการแล้วเป็นผู้ต้องหาหลบหนีคดีไม่ยอมรับอำนาจศาลแล้วจะมาเอาผิดคนอื่นได้ยังไง ระยะหลังศาลทั่วประเทศไม่รับคำร้องเลยนะครับอันนี้ยืนยันจากศาลไม่รับคำร้องในลักษณะอย่างนี้เลย นะครับตรงนี้น่าสนใจพอไม่รับคำร้องเลยครั้งนี้จึงไปร้องต่อตำรวจ การไปร้องต่อตำรวจที่ชัดเจนครับต้องการให้เป็นข่าวแต่ไม่ต้องการที่จะเอาผิดตามกฎหมายเพราะสุดท้ายก็จะโดนอย่างเคสกรณีเดิมเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับตำรวจนะครับ เพราะว่าศาลเขาไม่รับแล้วนะครับ เป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับตำรวจอีก พอเป็นข่าวก็เป็นข่าวดังใหญ่โตขึ้นมาเป็นเรื่องราวเอาล่ะมาพูดถึงทางคดี มาพูดถึงทางคดีหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นปอท.ต้องตรวจสอบครับว่ามีการหมิ่นประมาทจริงหรือไม่มีการใส่ข้อมูลอันเป็นเท็จจริงหรือไม่ถ้าตรวจสอบแล้ว ไม่พบว่ามีการหมิ่นประมาทบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ไม่พบว่าใส่ข้อมูลอันเป็นเท็จอันนี้น่าสนใจครับ น่าสนใจตรงนี้ว่าข้อมูลทั้งหมดมันเป็นเรื่องจริงพอเป็นเรื่องจริงเสร็จ แน่นอนฮะ คนที่รับผิดชอบปอท.โดยตรงคือเป็นผู้อำนวยการเป็นผู้กำกับ ก็จะสั่งไม่ฟ้องส่งพนักงานส่งไปตามขั้นตอนก็สั่งไม่ฟ้องแต่ นะครับแต่ประเด็นตรงที่ว่า ผู้เข้าไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อปอท.นั่นแหละ ในเมื่อเขาตีว่าไม่มีความผิด นะครับสิทธิของผู้ที่ถูกกล่าวหาอย่างดร.อาทิตย์อย่างหลายๆคนเนี่ยเขาก็สามารถไปฟ้องแจ้งความเท็จ ฟ้องเอาหลักฐานเท็จไปนะครับแล้วก็ฟ้องให้ตรวจสอบให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบลายเซ็นให้ นะครับไปไปมามางานนี้เป็นยังไงทราบไหมฮะ ไปแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดหวังจะเอาผิดกับคนอื่นหวังจะเป็นข่าว นะฮะถ้าดูชั้นหนึ่งนะหวังจะเป็นข่าวแต่สุดท้ายตัวเองตกเป็นผู้ต้องหาซะเองต้องถูกออกหมายจับซะเองเพราะแน่นอนพนักงานสอบสวนเมื่อมีผู้ไปร้องอีกทีว่าคุณมีการแจ้งความเท็จใส่ข้อมูลมันเป็นเท็จเจตนาแจ้งความเท็จ นะครับและก็หมิ่นประมาทด้วยก็มีการฟ้องเสร็จจะฟ้องได้2คนครับ1ฟ้องผู้ที่จะเอาเอกสารไป2ผู้ที่ลงนามในการฟ้องมันจะเป็น2ลักษณะ2คนนะครับเป็นแยกเป็นคนละคดี นะถึงแม้ว่าจะเหตุการณ์เดียวกันแยกเป็น2คดี2คนผู้ต้องหา2คนในคดีเดียวกันอาจจะเป็นผู้ต้องหา2คนเลยก็ได้นะครับ อยู่ที่พนักงานสอบสวนจะพิจารณาแล้วก็อยู่ที่ทนายความ ของผู้เสียหายแหละคราวนี้ผู้เสียหายกลับกลายเป็นดร.อาทิตย์ไปแล้วนะครับกลับกลายเป็นผู้ที่ไปฟ้องเขาตัวเองไม่มีสิทธิ์ไปฟ้องเขามาโดนเขาฟ้องกลับซึ่งคดีลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้น ในคดีของธรรมกายถ้าใครจำได้นะครับที่ธรรมกายศิษย์ธรรมกายไปร้องไพบูลย์นิติตะวัน นะครับฟ้องพระพุทธอิสระนะครับสุดท้ายโดนแจ้งจับในกรณีเดียวกันเหมือนกันเป๊ะเลยตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาแทนนะครับแต่ที่สำคัญไปแจ้งความไม่เป็นหลักฐานขอมีการตรวจสอบเหมือนเคสกรณีปัจจุบันนี้เลย นะครับก็ตกเป็นผู้ต้องหาแทนกำลังอยู่ระหว่างการประกันตัวด้วยนะครับ หลังจากนี้ ถ้าตรวจสอบไม่พบความผิดพนักงานสอบสวนก็จำเป็นนะจะต้องส่ง หมายเรียกไปยัง ผู้ที่ แจ้งความเท็จ ผู้ที่ให้ข้อมูลอันเป็นเท็จเจตนาเป็นเท็จต่อผู้อื่นอันนี้ชัดเลยความผิดชัด นะครับถ้าเสร็จเขาจะออกหมายเรียก2ครั้งครับไม่เกิน2ครั้งไม่เกิน2ครั้งถ้าไม่พบพนักงานสอบสวนก็คนหนีคดีมันมาไม่ได้ใช่ไหมฮะสุดท้ายพนักงานสอบสวนต้องออกหมายจับ เห็นไหมฮะคดีนี้จากเดิมจะไปเอาผิดคนอื่นสุดท้ายก็โดนหมายจับซะเองอันนี้น่าคิดนะฮะน่าสนใจคงไม่เกิน2เดือนจะเป็นลักษณะอย่าง แต่ประเด็นนี้น่าคิดก็คือว่างานนี้ ทำไมต้องให้ ผู้หญิงไปยื่นเวลาไปยื่นเป็นข่าวดังผู้หญิงไปยื่นมันดังใช่ไหมครับแต่ประเด็นสุดท้ายเนี่ยผู้ต้องหากลับมี2คนนะครับ ทั้งตัวเขาเองแล้วก็เป็นผู้ยื่นด้วยตามกฎหมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทนายความไม่เป็นทนายความมันจะโดยปริยายนะครับกฎหมายไทยมีบังคับไว้เป็นลักษณะของการกล่าว มันโดยปริยายอันเนี้ย ในเชิงกลยุทธ์น่าสนใจนะครับหรือว่า เขามีเจตนาให้มีการเอาผิด กับทนายความของเขาด้วยหรือเปล่าหรือฆ่าคนของเขาเองด้วยหรือเปล่าเพราะในคดีที่ผ่านมามันมีเกี่ยวข้องในเชิงการเมืองนะครับฆ่าเนี่ยความหมายคือฆ่าในเชิงการเมืองหรือเปล่าตกเป็นผู้ต้องหาเองหรือเปล่านะครับสิ่งเหล่านี้น่าคิดนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นประเด็นทางการเมืองที่น่าสนใจ พยายามจะเอาผิดคนอื่นพยายามจะหาเรื่องคนอื่นพยายามจะใส่ร้ายคนอื่นแต่สุดท้ายโดนฟ้องกลับตกเป็นผู้ต้องหาซะเองนี่แหละคือที่มาของบทความของผมนะครับส่วนหนึ่งที่ระบุบอกว่าสุดท้าย ชายผู้น่าสังเวชก็จะได้รับหมายจับในอีกหนึ่งคดีครับวันนี้ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ